เป็นเรื่องที่ ไม่มีใครกล้าลงข่าว อย่างที่ผมเรียนท่านแล้วครับ วันนี้ มีข่าวว่า ตำรวจสน.ดุสิตตั้งแต่ผู้บัญชาการผู้กำกับรองผู้กำกับ ถูกย้ายยกโรงพักครับ ผมพยายามจะไปค้นหาจากข่าวว่า ยืนยันได้อ้างหนังสือพิมพ์ได้แต่ไม่มีหนังสือพิมพ์ฉบับไหนลง ผมไม่ได้มองว่าเขาไม่ไม่ ไม่ลงไม่จริงนะครับ แต่ว่าน่าจะมีเงื่อนงำบางอย่าง ที่เกิดความหวาดกลัว ที่จะลงข่าวเรื่องนี้ แต่มีมูลไหมมีมูลครับ ผมให้ท่านดู คลิปสั้นๆ ซึ่งเป็น คลิปตรงมุมของวัง วังจิตรลดา ปรากฏว่าขบวนเสด็จ ของ รัชกาลที่สิบ ใครก็รู้นะครับว่ารัชกาลที่สิบในชายนายหนึ่งขับรถมอเตอร์ไซค์พาออกมายังไงก็ไม่ทราบ ภาพนี้
สวินนำแล้ว อี โอ้ ใกล้ถึงแล้วพระที่นั่ง
เรื่องนี้จริงหรือไม่จริงยังไม่อาจจะยืนยันได้ผมเอารูปกระทาชายในคนนี้มาให้ท่านดูเพื่อที่จะได้เกาะติดไป จากใน เฟซบุ๊ก ภูมิ สวัสดีครับท่านสสสุนัยและเพื่อนๆตราบใดที่ประชาชนยังทุกข์ยากประชาชนก็ต้องมองดูปัญหาต้นตอประชาชนยังทุกข์ยากประชาชนก็ต้องมองดูปัญหาต้นตอเกิดจากอะไร ถ้าเกิดจากนายกก็ต้องเปลี่ยน ก็ต้องปฏิรูป ทุกคนทุกทุกวันนี้มองออก ต้นตอปัญหาถ้ายังไม่สร้างประชาธิปไตยให้คนในชาติอยู่ดีกินดี ราชปักษาในไทยมีแน่นอนครับเอเข้าท่าคุณสมัยครับต้องเอาใจเขามาใส่ใจเราบ้าง จะรู้คนไทยไม่ชอบเป็นทาสใครอยากให้คนไทย อยากให้คนเสมอภาคกันทางกฎหมายไม่ชอบให้คนมาอยู่เหนือกฎหมายแล้วจะมีคนโหนอีก แม้คุณชาตรีบอกแค่ฟังชื่อรายการ ออของอายุธ ก็จะอ้วกแล้วนะครับอ้าวต่อไป คุณรินรดา จากยุคเจ็ดสิบ จนถึงปัจจุบันสิ่งหนึ่งที่ศักดินาไม่เคยยอมรับการเปลี่ยนแปลงก็คือ การ พี อาร์ เพราะเชื่อมั่นว่ายังไงประยุทธ์ก็ตามไม่ทัน เชื่อมั่นความสำเร็จเก่าๆที่เคยทำมาในยุคก่อนว่ายังได้ผล เลือกตั้งปีหน้าที่กำลังจะมาขอให้ประชาชนร่วมแรงร่วมใจกันให้ได้อย่างชัดชาติอีกครั้งหนึ่ง แม้การเปลี่ยนแปลงจะไม่เห็นผลในระดับโครงสร้างทันทีแต่มันคือจุดเริ่มถึงตอนนั้น ถ้ามันจะรัฐประหารอีกก็ให้มันทำไป โครงสร้างจะได้พังเร็วยิ่งขึ้นเออนี่เข้าท่าดีนะความเห็นคุณคุณลินนะ สถานการณ์มันจะพาเราไปถึงจุดสันดาปเอง เมื่อเราร่วมแรงร่วมใจกันจริงๆส่วนใครที่เขาจะรอให้แก้กติกาก่อนถึงจะขยับก็ให้เขารอต่อไปในชาตินี้เผด็จการมันคงใจดียอมให้ประชาชนแก้กติกานะโอเค นี่สัพยอกมาเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมาในรายการอาจารย์ศิโรตม์ถามเพนกวินกลางรายการ สดว่าเพนกวินหวังอะไรในวันเกิดปีนี้ เพนกวินตอบว่าผมต้องการไปเลือกตั้งขอให้กำลังใจเพนกวินและทุกคนที่เป็นนักสู้ตัวจริงที่แยกออกว่าอะไรคือหลักการ อะไรคือสถานการณ์จริงรวมทั้งอาจารย์สุนัยด้วยนะครับขอบคุณครับคุณลินลดา คุณโกเล็ก อ่ามาแล้วคุณโกเล็กแฟนประจำ เห็นชื่อคุณโกเล็กมาก็ดีใจนะครับเป็นกำลังใจด้วยกันซึ่งกันและกันคนไทยควรถามตนเองว่า ทำไมถึงอยากให้ประยุทธ์ออกจากตำแหน่งนายกแปดปี ทุกคนคงจะตอบว่า มันยิ่งอยู่ยิ่งทำให้คนไทยเดือดร้อน แล้วอยากถามว่า แล้วที่ราชาจะอยู่ตลอดชีวิตล่ะ อยู่แต่ละวันก็ทำความเดือดร้อนอย่างหนักให้คนไทย แม้แต่อำนาจนายกเขายังมาปล้นอำนาจไปใช้เอง ประยุทธ์จะชั่วเลวขนาดไหนก็อยู่ใต้อำนาจราชา แสดงให้เห็นว่าคนไทยเดือดร้อนเพราะตำแหน่งราชาที่ไม่มีวันหมดอายุนั่นเอง ถ้าถามว่าราชาอยู่ แต่ละ วัน เอาเปรียบประชาชนทุกวัน แล้วทำไมราชาจึงไม่ออกจากตำแหน่ง เขาจะบอกว่าประชาชนให้อยู่ถึงจึงอยากแย้งว่าแล้วตอนนี้ประชาชนอยากให้ออกแล้วทำไมไม่ออกจากตำแหน่งล่ะ เพราะถ้าเขาอยู่ไปก็เป็นราชาค้างข่าวสินะ คุณต่อไปนะครับ คุณณภัสวรรณ ประชาชนหลายคนยังไม่รู้จักคำว่าภาษี ภาษีได้เป็นล้านล้านต่อวันแล้วเงินไปไหนหมด ไม่มาช่วยประชาชนเลยอย่างน้อยค่าแมส ค่า เอ ที ค่าอื่นๆอีกมากมายไปยวยหัวคุดไม่เคยช่วยแถมขึ้นภาษีอีกแล้วเอาเงินไปไหน คำว่านายก คือต้องดูแลประชาชน แต่ประชาชนน่าจะรู้แล้วนะว่าประยวยหัวคุดดูแลใครเออรู้แล้วครับ คุณสนั่น สวัสดีครับอาจารย์ดูหน้าตามันแล้วคงเครียดน่าดูเลยครับกำลังคิดมากถ้าลงจากอำนาจแล้วประชาชนคงเอาตายแน่ๆ คุณวิลิลา แม่คุณวิลิลานี่ขอโทษนะ เขียนมายาวผมอ่านความเห็นคุณวิลิลาหมดเลยครับสองรอบสามรอบ แต่ด้วยความรักนะ อ่านไม่รู้เรื่องเลย เอามาอ่านก็รู้กลัวแฟนๆจะงงกันใหญ่ เช่นคุณวิไล คุณวิลิลา บอกว่า ปู่ไหนคะ ที่พวกปู่จะทิ้งภาระให้พวกหนูต้องแบกรับนั้นไม่เป็นธรรมนะคะปู่เพชรก็เป็นประมุข ทำไมเรียกปู่เพชรยังงงอยู่เนี่ย คุณวิลิลาพูดถึงปู่เพชรพูดถึงปู่ชัยเช่นบอกปู่เพชรเป็นประมุขทรงพระใจร้ายเกินไปที่ปู่เพชรเซ็นรับรองเจตนาปู่ชัย ปู่เพชรปู่ชัย เอาใหม่ คุณวิลิลาครับ ลองดูเนาะ ถ้าจะนามต่างๆก็พอให้เข้าใจหน่อยว่าใครเป็นใคร แล้วก็ลำดับเรื่องมานะ โอกาสหน้าผมจะได้อ่านให้แต่แต่นี่ผมอ่านไปสองสามรอบแล้วนะ ที่คุณเขียนมาเนี่ย อ่านนอกนอกเวทีเนี่ยไม่รู้เรื่องจริงๆครับขอโทษด้วยนะอาคุณเสรีภาพพราดรภาพครับ เมื่อรู้ว่าเจ้านายในอดีตและปัจจุบันของมันชอบการสอพลอ มันก็เลยทำอะไรก็ได้ที่จะทำให้ได้คะแนน แต่ทั้งมันและเหล่าเจ้านายของมันไม่เคยออกมาหาข้อมูลความจริงว่า ชาวบ้านชาวเมืองเขาตาสว่างเกินครึ่งแล้ว มันก็เลยเป็นการเปิดเผยระดับภูมิปัญญาของเจ้านายและลูกน้องว่า แท้จริงไม่ได้ฉลาดในสายตาชาวบ้าน เพราะแต่ละคนที่มาทำงานแต่งตัวเหมือนกัน ก็แสดงว่าถูกบังคับให้มาร่วมงานอีกทั้งเป็นไปไม่ได้ที่คนทุกคนที่มาในงานนี้จะหลงในคำโฆษณาชวนเชื่อ นั่นเท่ากับโชว์ความโง่ซ้ำซากของตัวเอง เช่นใส่สูทไปเดินในป่า อ้างทำความเจริญแก่ส่วนรวมมากมาย แต่ประชาชนยากไร้ทนทั่วครอบครัวของตัวเองยังล้มเหลว คนฉลาดจะต้องทำให้คนหมู่มากพอใจ และไม่เอาคนโง่มารับใช้ ในเมื่อไม่เอาคนหมู่มาก ก็เป็นเรื่องธรรมชาติที่คนหมู่มากก็ไม่ให้ค่า คนพวกนี้เช่นกัน เมื่อผีเน่ามาคู่กับโลงผุก็เท่ากับรอวันล่มสลายไปด้วยกัน ถ้าวันนั้นมา ก็อย่าอดควร แล้วขอถามเพื่อสอบระดับภูมิปัญญาทั้งผีเน่าและโลงผุว่าที่กระทำความเดือดร้อนให้คนหมู่มากทุกวันนี้ คิดว่าตัวเองทำแต่เรื่องฉลาดหรือโง่ เออ ขอบพระคุณนะครับ จบความเห็นของเพื่อนๆกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมรายการสด แล้วก็พบกันใหม่อย่าลืมกดไลค์นะครับพบกันใหม่วันจันทร์ครับ